สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวัน อาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับถ่ายทอดสดช่วงเวลาบ่ายสองครึ่งเป็นต้นไป คู่แรกก็จะเป็นมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์พบกับทางด้านเพชรตะวันเพชรจินดาที่หนักพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ คู่ที่สองก็จะเป็นมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มพบกับทางด้านแสงเทียนศิษย์หนุ่มน้อย พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ คู่ที่สามคู่รองคู่เอกรายการวันนี้ก็จะเป็น วันวินลูกเจ้าพ่อโรงต้ม พบกับทางด้านเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรที่หนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นโผน พรัญชัยพบกับทางด้านเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม น้ำหนักคู่นี้ก็จะมาที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ แอท พี เค สองสี่ เป็นแหล่งข้อมูลระดับดีเยี่ยมนะครับ แฟนคลับ ก็เข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับผมได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัคร หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ หากท่านไม่เข้าใจก็โทรได้ตลอดเวลานะครับผมพร้อมที่จะให้คำแนะนำ แฟนคลับทุกๆท่านนะครับผมเข้าไปดูเข้าไปสัมผัสมาหลายที่นะครับแต่ว่าตรงนี้ ไม่เอาเปรียบลูกค้า ผมเห็นว่าเป็นสิ่งดีๆก็เลยแนะนำแฟนคลับให้เข้าไปสัมผัสกันนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอยากไปดูราคาเรท วันสองวันเปิดก่อนหน้านี้หลังการชั่งน้ำหนัก ใครต่อใครรองราคาเรทเป็นยังไง ท่านก็จะได้เห็นด้วยตนเองนะครับแล้วก็ช่วงราคาพักยก ช่วงมวยก่อนชกมวยจบยกหนึ่งยกสองยกสามยกสี่ยกห้า ราคาในแต่ละยกใครเป็นต่อเป็นรองหรือราคาเป็นต่อไหลไปถึงไหนแล้วเราก็จะได้เห็นหมด ราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาทที่นี่เปิดให้ท่านได้ออกตัวบางทุน เราก็ใช้สิ่งดีๆจากที่ตรงนี้ นำมาประยุกต์ใช้นำมาเป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเรานะครับ มาดูผลการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านะครับ คู่แรกนั้นมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์ มวยจากคำเขื่อนแก้วนะครับยโสธรเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด ลดไป ศูนย์จุดแปด ส่วนเพชรตะวันมา หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เท่าพิกัด คู่ที่สองมาเป็นศูนย์กีฬาห้วยตุ้มนะครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลดไปสองปอนด์เกือบกิโลนะครับส่วนแสงเทียนศิษย์หนุ่มน้อยมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์เท่าพิกัด วันวินลูกเจ้าพ่อโรงต้มมาหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เท่าพิกัดส่วนเพชรน้ำงามก็มา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับ ส่วนผลพรัญชัยคู่เอกของรายการพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ มา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง ส่วนเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยตุ้มมาหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ลดไปปอนด์หนึ่ง แต่ว่าวันวินนี่ลดเสร็จเป็นคนสุดท้ายนะครับลดสองปอนด์นี่ลดเหนื่อยพอสมควร มาดูมวยรักมวยชอบคู่แรกนะครับมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์ตัวนี้เก๋าเกมผ่านกระดูกมวยเบอร์ใหญ่มาเยอะนะครับแต่ว่าหยุดไปนาน กลับมาเนี่ยขอก็มาขอขมาพี่นักบินนะครับ จะกลับมาเอาดีขอมาเอาดีอีกครั้ง และก็โชคดีนะครับได้เข้ารายการช่องเจ็ดสี กระดูกการผ่านมวยดีหนักแรงทุกลูก ช่วงหยุดไปอ่ะกลับมาต่อยสองสามไฟร่างกายเริ่มกลับเข้าที่ ก็ไปแพ้เจ้าปลาทูทองสิทธิ์พนันเชิงนะครับปลาทูทองก็เหนียวหนึบสูงใหญ่ วันนี้เพชรตะวันนะมาต่อยหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เมื่อเช้ามาเท่าพิกัด ปกตินั้นเจ้าเพชรตะวันก็ร้อยต่อยร้อยแปดไม่เกินร้อยสิบประมาณนี้นะครับวันนี้ปล่อยมาร้อยสิบสองรูปร่างสูงใหญ่ ตีนหนักแรงเข่าในเหนียวหนึบแต่ว่ากระดูกการผ่านมวย ยังไม่เท่าไหร่ โดนแล้วภูมิต้านทานยังน้อย วันนี้นะครับมหาหินเนี่ยเสียเปรียบรูปร่างเยอะแต่ว่าความแกร่งความหนักความแรงสไตล์การชกก็เตะขาต่อยหมัดเดิน ต่อยท้องสลับใบหน้าซึ่งเป็นของแสลงเพชรตะวัน รูปร่างถึงจะห่างกันมากแต่ว่าก็ไม่น่าไม่น่าไม่น่าจะมีปัญหาครับวันนี้คู่แรกเปิดหัวมาเนี่ยลุ้นนับน็อกได้เลย ผมให้ไปที่มหาหินนักบินอะไหล่ยนต์จากบ้านพลทัน คำเหมือนแก้วยโสธรนะครับ คู่ที่สองมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มกับแสงเทียนศิษย์หนุ่มน้อย มาวินนี่ก็ ชาวเขานะครับหนักแรงทุกลูกเมื่อเช้าลดน้ำหนักสองปอนด์เนี่ยลดเยอะด้วยนะครับลดเยอะลดเหนื่อย มาเจอกับแสงเทียนศิษย์หนุ่มน้อยวันนี้ก็มาแทน ตีนซ้ายหนักแรงฟอร์มสดการฟิตซ้อมดีครับแสงเทียน เรทเปิดมาให้แสงเทียนต่อสิบเก้านะครับ ได้เปรียบรูปร่างน้ำหนักมาดีฟอร์มสด อาวุธหลากหลายรวดเร็วกว่า ต้นๆไปก่อนแน่นอนครับ ถ้าจะแพ้คือพลิกแพ้ท้ายๆหรือว่าพลาดโดนหมัดโดนศอก นอกนั้นได้เปรียบ วันนี้ให้เป็นทีเด็ดนะครับแสงเทียนศิษย์หนุ่มน้อยราคาเปิดมาแค่สิบเก้า เข้าแล้วราคาไหลค่อยตัวบังทุนเอานะครับผมชอบไปที่แสงเทียนศิษย์หนุ่มน้อย คู่ที่สามครับวันวินลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับพบกับเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตร วันวินนี่ซ้อมอยู่ค่ายราชามวยไทยเกียรติเพชรนะครับของทีมงานผู้จัดเจอกับมวยซ้ายหนักแรงเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรจากหนองเรือขอนแก่น ตัวนี้ก็ตีนซ้ายหนักแรงสูงยาวฉลาด แต่ว่า กระดูกการผ่านมวยยังกระดองเจ้าวันวินลูกเจ้าพ่อโรงต้ม วันนี้ต้นๆวันวินน่าจะไปก่อนนะครับความหนักแรงน่าเสือทีมงานผู้จัด วันนี้จะพาเข้าป้ายนะครับทีมงานผู้จัดเนี่ยเอามาปั้นเอามาสร้าง น่าจะชนะเป็นไฟที่สองติดต่อกันนะครับวันนี้วันวิน คู่เอกของรายการวันนี้ผลพรัญชัยพบกับทางด้านเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยตุ้มนะครับปากกากยอผู้ทรงพลัง ผลพรัญชัยนี่ฟอร์มสดหนักแรงเตะขาต่อยหมัดเดินปั้มตี รุนแรงทุกลูกครับ วันนี้ ฟอร์มสด ความมั่นคงความมาตรฐานดีกว่า เจ้าเพชรมงคลจะชนะได้ก็คือพลิก ลุ้นหมัดลุ้นศอกลุ้นเข่าท้ายๆแต่ว่าต้นๆนี่มีโอกาส ใครโดนเป็นร่วงเป็นหล่นได้นะครับแต่ว่าผลดูดีกว่า ผมให้ไปที่ผลพรัญชัยนะครับวันนี้ ราคาดี ราคางามค่อยขยับขยายตัวบางทุนเอานะครับ สรุปมวยรอบมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกผมชอบไปที่ไม้นักบินอะไหล่ยนต์ เสียเปรียบรูปร่างอย่างเดียวนอกนั้นได้เปรียบครบวงจรลุ้นนับนอกได้ด้วย คู่ที่สองชอบไปที่แสงเทียนศิษย์หนุ่มน้อยราคาเด็ดเปิดมาแค่สิบเก้า วันนี้มาวินลดน้ำหนักเยอะเสียเปรียบรูปร่างด้วยต้นๆคงลำบาก จะชนะได้คงพลิกท้ายๆแค่นั้นเองนะครับ เราก็ออกตัวบางทุนเอาคู่ที่สามผมชอบไปที่วันวินลูกเจ้าพ่อโรงต้มมวยทีมงานผู้จัด นำมาสร้างสองกล้องมองเกมแล้วถึงจะเบียดแต่ว่าท้ายๆน่าจะเอาอยู่ คู่เอกของรายการวันนี้ผมชอบไปที่ผลพรัญชัยนะครับหนักแรงทุกลูกความมั่นคงดีกว่ามาตรฐานดีกว่า จะแพ้ก็คงพลิกท้ายๆแต่ว่าต้นๆก็ลุ้นน้ำล็อกได้เช่นกัน ผมชอบไปที่ผลพรัญชัยนะครับ ท้ายนี้ก็กราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอด ร่วมคอมเมนต์ร่วมเป็นกำลังใจ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวย นำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ